สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณแม่เรียนกับฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นจอมปลวก แนมไปเบิงได้ยินคือเสียงผู้เฒ่า เสียงผู้เฒ่าเอิ้นฮ้องคุณแม่เรียน เอิ้นฮ้องหม่องโพนจอมปลวกค่ะท่านผู้ชม เหลือบไปหาก็บ่เห็นไผเลยค่ะ แนมบ่เห็นผู้ใดผัดแนมไปเบิ่งดีๆ เห็นตัวเลข เห็นตัวเลขนี่จอมปลวกค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขสองโตวแล้วก็สามโตวชัดแจ๋วเลยค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเป็นจั่งใดน้อยินข่าวว่าฝันดีครับแม่เรียน
จ้าว่าฝันดีล่ะก็เลยโทรไปบอก
ครับผมเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณแม่
จ้า แม่ฝันว่าแม่ไปนั่งอยู่นั่งอยู่ในทุ่งนานั่นล่ะ
ครับ
อยู่ในหญ้าในหยังอะไรในป่าหกๆนั่นแม่นั่งอยู่บัดนี้ แนมเข้าไปมันมีอยู่ในคือในโพนนั่นมันเป็นคือในโพนในภูมิใหม่มันสิมีกกสาบเสือกกอิหยังหลายๆหน้าเต็มอยู่ในหันน่ะ
กกสากเสือ
แม่ก็นั่งอยู่แม่นั่งอยู่ดีๆล่ะเพิ่นว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งอยู่ข้างหลังฝันว่าได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังบ่เห็นคนได้
ครับ
พุ่นเพิ่นวางสีแนมก็ไปเบิ่งข้างหน้าพุ่นเพิ่นวางสีพุ่นโตเลขพุ่นเพิ่นเห็นบ่เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าง่วงไปข้างหลังเพิ่นบ่เห็นคนได้ยินแต่เสียง
ครับ
โอ้ยแม่แนมเข้าไปมันอยู่ในภูมิใหม่เห็นคักแห้ง
ครับเห็นตัวเลขบ่ครับ
เห็นโตเลขเห็นหกสามที่แรกนั่นบัดนี้แนมไปอีกแม่ง่วงก็มาเบิ่งคนข้างหลังผู้เพิ่นเว้านั่นก็บ่เห็น
ครับ
แม่ก็เลยงวกลบมาอีกมันเป็นหกสามสาม
ครับ หกสามสาม
แม่น
อืม
มาว่าคือเห็นคักเห็นแหน่เด็แนมก็ไปหาคนบันไดก็บ่เห็น
ครับ
แม่ว่าผีเจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นล่ะ
ผีเจ้าที่อยู่ไสคุณแม่
ผีเจ้าที่อยู่บ้านอยู่หม่องแม่อยู่นั่น
อยู่
อยู่ในโพนมันโพนจอมปลวกได้ลูก
อยู่ภาคอยู่ภาค
โพนนั่นน่ะ
อยู่ภาคอีสานบ่หรืออยู่กรุงเทพครับ
อยู่อยู่ภาคอีสานอยู่ภาคอีสานอยู่ในโพนจอมปลวก
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นที่เพิ่นบอกน่ะมันเป็นโพนจอมปลวกเก่าสมัยแต่ก่อนน่ะ
ครับ
จอมปลวกใหญ่อยู่หั่นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันมีต้นต้นไม้ต้นกกดงห้างน่ะนะภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกกดงห้าง
ครับ
คนไทยเพิ่นเอิ้นสาบเสือต้นสาบเสือ
ครับ
มันสิมีเต็มอยู่ในหั่นน่ะเพิ่นก็ว่าพุ่นแนมเข้าไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นว่า
ครับ
แนมเข้าไปมันก็มีฮาก ใบอันต้นกกลงห้างนั่นหากมันตายนะ
ครับ
แนมเข้าไปเห็นโตเลขเห็นโตเลขลอยอยู่ในหันล่ะ
ลอยขึ้นเป็น
เลขหกสาม
หกสามเป็นสี่
มันลอยอยู่ในภูมิไม้น่ะใน
อืมครับ
ในโพนจอมปลวกนั่น เห็นหกสามบัดนี้แนมเข้าไปงวกมาหาคนว่าผู้ใดเว้าอยู่หม่องใดบ่เห็นเห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
ครับเป็น อืม ครับ
แนมเข้าเข้ามาอีก เห็นหกสามสาม
ครับ
อยู่ในอันนั้นในต้นกกสาบเสือนั่น
อืมลอยขึ้นเลย
กกลงห้าง
ตัวเลขลอยออกมาจากต้นไม้เลยบ่ครับ
มันลอยอยู่ในหันเลยแล้วลอยอยู่ในภูมิไม้ในเงามันเลย
โอ้ครับครับครับ
แม่ก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
อืมครับ
บ่บ่เคยฝันจักเทื่อได้ลูกนี่พ่วมฝันนี่แหละ
ตัวเลขสีตัวเลขสีใดครับตัวเลขสีหยัง
พ่วมเห็นนี่แหละ มันก็เป็นสีธรรมดาแต่ว่าแม่เคยฝันจังซี่มันเป็นคือ คือคือดินสอเขียนกับบ่คือดินสอเขียนคือคือ คล้ายๆว่าคือโตนิมิตลงมาให้เป็นแสงลงมาให้เห็นนั่นเห็นชัดแห้งนั่นนะ
โอ้ครับ ครับเข้าใจแล้วครับ
แต่ว่ามันบ่เป็นโตสีแดงเลย
ครับ
แต่ว่าแม่เคยฝันแบบนี้มันออกอยู่ได
ครับ
ออกเต็มเต็มเลยล่ะฝันว่ามันลอยลอยอยู่นี่เห็นกับก็ออก
หกสามสามบ่ครับ
หกสามสามที่แรกนั่นเห็นเห็นสัตว์แห้ง
ครับ
ออกมาที่แรกนั่น หกสามฮึ อีหยังคือให้ให้แนมเข้าไปในภูมิใหม่คือเห็นหกสามว่ะ
ครับ
เห็นผักแห้งได้บ้างแต่เพื่อให้เบิ่งอีหยังแนมเข้าไปก็เห็นเห็นเลข
ครับ
เห็นหกสามบัดนี้แนมงวกมาหาเพิ่นว่าผู้ใดเสียงไผเว้าอยู่ไสข้างข้างหลังแม่ก็หาบ่เห็นนะ
เออ หา
แนมหาคนบ่เห็น
หาคนอืม
บัดนี้ก็งวกไปอีกผัดไปเห็นหกสามสามเลขสามตัว
โอ้ครับครับครับ อืม
เห็นสัตว์แห้ง
ครับ ครับ บัดที่เลขกบล่ะคุณแม่ฝันว่าได้จับกบวังอาทิตย์ก่อนนี่
โอ้ยฝันว่าได้จับกบตัวนั้นก็จับกักจับแน่ จับมาเรือล้นโอ้ยกบมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
ได้ว่าสั่นจักว่าเต็มมือเต็มตีนฝันว่าได้จับกบมันก็ บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้แปลสิเพิ่นเพิ่นแปลเอาก็ว่าเก้าบ่ว่า เก้า ยังจับกบใส่กะละมังสองกะละมังมันสิกบ มันสิเก้าสองบ่เห็นได้ไงมันสองอันน่ะนะหรือเก้าสองศูนย์หรือว่าจังไดนี่น่ะ
ครับ ครับ
หรือเก้าห้าห้าเก้านี่ก็ให้เพิ่นแปลเอาหน้าตัวนี้นี่ฝันว่าได้คักได้แน่ได้กบนั่น
ครับ
เห็นตาแดงจึงคือหุ่นอยู่ในคู่มันหุ่นโอ้ยจับคักจับแน่โต๊ะกบน่ะก็อ่อนคือบ่แม่นโต๊ะกบ
ครับ
แต่ว่าหางย่านอยู่หางอย่าใกล้นะมันหลายมันมีตัวใหญ่
ครับ ระหว่างเลข
แต่มันเห็นสักแห้งเด้อโต้หกสามนี่หกสามสามนี่
มั่นใจตัวไหนแน่ครับแม่เรียนหกสามครับ สองเก้านี่
หกหกสามนั่นแล้วมั่นใจคักแห้งหกสามสามนี่แหละมั่นใจ
หกสามโอ้ครับ ครับครับ
มันอาจมันสิมาคู่ก็ได้สามสามหรือ ผีบอกโหนคนบอกขึ้นสามสามสี่สี่ก็ซื้อเอามา
ครับครับอืม
บอกง่ายๆเลยล่ะ
ครับ
พันนะคนบอกเต็มล่ำแห้งก็เลยหล่นก็ให้ลองลองเบิ่งนอกจักสิว่าจังไหน
ครับลองเบิ่งครับครับแม่เรียนครับแม่นอยู่ครับ
เออขอให้ถือเด้อสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพบุตรพดากระเด็น
สาธุสาธุครับผม
ขอให้มาปกปักรักษาให้ได้อีซี่ให้เพิ่นถือนำเด้อสาธุสาธุเด้อ
ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับแม่เรียนขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับผมครับผมครับครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เนาะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เรียนกับฝันดีเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็น ตัวเลขอยู่ในโพนจอมปลวกได้ยินคือเสียงผู้เฒ่าเอิ้นห้อง เอิ้นห้องเหลือบไปเห็นตัวเลข เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียนค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณแม่เรียนเพิ่นก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นจอมปลวกค่ะท่านผู้ชม จอมปลวกแล้วก็ได้ยินเสียง เสียงผู้เฒ่าเอิ้นห้อง คุณแม่เรียกงวกไปหา ผัดบ่เห็นไผค่ะท่านผู้ชม บ่เห็นผู้ใดผันเหลือบไป เหลือบไปเริ่มแรกผัดเห็นตัวเลขหกสามค่ะท่านผู้ชม เหลือบไปอีกผัดเห็นหกสามสามหกสามสาม แม่เรียนกับมั่นใจเลขหกสามกับหกสามสามค่ะท่านผู้ชม แต่เลขเก้าสองศูนย์กับเลขสองเก้ากับสองเก้าเจ็ดนี่ ทอมีสามดาวติดตามคุณแม่เรียนงวดแรก งวดแรกงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมหกหารคุณแม่เรียนฝันว่าได้ จับกบ สองกะละมังบักใหญ่หนึ่งคุณแม่เรียนว่าเนาะค่ะเนาะ แต่คุณแม่เรียนเห็นจอมปลวกนี่ คุณแม่เรียนมั่นใจแห้งค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จัดค่ะท่านผู้ชม ตัวใดบ่มักบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้โชคๆมันหมาน เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ